สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว EcoYarisClub ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมา พูดถึง จะมาวิเคราะห์ราคาของ Toyota Yaris Eco Car หรือว่า All New Toyota Yaris สองพันสิบสาม ที่กำลังจะเปิดตัวในบ้านเรา ประมาณช่วง เดือนมิถุนาถึง กรกฎาหรือเต็มที่ไม่เกินสิงหา ในปีนี้นะครับ โอเค วันนี้เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรกันมาก ผมจะมาวิเคราะห์คำถามที่น่าจะเป็นคำถามที่ฮอตฮิตที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ เกี่ยวกับเจ้า Toyota Yaris Eco Car หรือว่า Toyota Yaris สองพันสิบสาม ซึ่งก็คือคำถามที่ว่า Toyota Yaris Eco Car เนี่ย มันจะมีราคาเท่าไหร่ พูดถึงเรื่องราคาเนี่ย ถ้ามาถามเรื่องราคาตอนนี้ก็คงยังไม่มีใครทราบ นอกจากคนวงในที่เกี่ยวข้องกับเจ้ารถคันนี้จริงๆ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาเปิดตัวเลย อย่างในเมืองจีนเนี่ย ก็ ยังไม่ทันเปิดตัวนะครับ ไอ้รูปหรือคลิปที่เราเห็นมาเนี่ย มันมันเป็นเพียงแค่ งาน เหมือนกับงานมอเตอร์โชว์ที่เซี่ยงไฮ้เท่านั้นเอง ยังไม่มีรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นออกมาเลย ตอนนี้เราก็ ทำได้แค่วิเคราะห์กันไปต่างๆนานาว่ามันจะมีราคาเท่าไหร่ สำหรับบางคนที่แบบอยากรู้ว่าหรืออยากทราบราคาคร่าวๆเนี่ย โอเคเดี๋ยว วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ราคาของ คันนี้ให้ฟังกัน จากข้อมูลที่ ผมไปเก็บรวบรวม มาตามเว็บไซต์ต่างๆไม่ว่าเป็นความคิดเห็น หรือโพสต์บทความ ต่างๆของ ชาวเน็ตนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเรียบเรียงแล้วก็เดี๋ยวเขียนเป็นบทความ เรื่องราคา Toyota Yaris Eco Car เนี่ยให้ให้ทุกท่านได้ ได้ฟังกัน ว่าอันนี้เป็นเวอร์ชั่น ที่เป็นเสียง จริงๆแล้วเหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจอ่าน เพราะว่าจริงๆผมเขียนบทความมาไว้แล้ว นะครับ มาเริ่มวิเคราะห์ด้วยด้วยข้อมูลที่มีณวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นวันสุดท้ายของสิ้นเดือนเมษาพอดีนะครับ คือคันนี้หลายคน มองว่าราคา Toyota Yaris Eco Car คันนี้ มันจะแพง แพงกว่าราคาของรถยนต์ ในกลุ่ม Eco Car ยี่ห้ออื่นๆในบ้านเรานะ เพราะว่าหลายคนบอกว่าด้วยความที่ Toyota เนี่ยมันเป็นเจ้าตลาดรถยนต์ แล้วก็ บวกกับการที่ Toyota เปิดตัวทีหลังเนี่ยน่าจะจัดเต็มออปชันอะไรหลายๆอย่าง ที่ค่ายอื่นยังไม่มี ไหนจะเป็นเรื่องของ มิติตัวถังรถที่ใหญ่ที่สุดในบรรดา Eco Car ห้าประตู คือในบรรดา Eco Car เนี่ยใหญ่ที่สุดก็คือ อ่า Almera แต่ว่า นิสสัน Almera เนี่ยคือ เป็นซีดานหรือรถเก๋งนะครับทรงสี่ประตู แต่ว่าถ้าในทรงห้าประตูเนี่ย คันนี้จะเป็นคันที่ใหญ่ที่สุดในในบ้านเรา ซึ่งไอ้ประเด็นที่ว่ามันแพงที่สุดเนี่ยผมผมว่าน่าจะจริง แต่จะแพงกว่าเท่าไหร่นั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกัน โอเค ตอนนี้ผมขึ้น อ่าเป็นตารางราคาของ รถยนต์ Eco Car ในบ้านเรา ให้ดูกันทุกรุ่นทุกยี่ห้อ มีราคาที่ อ่าในส่วนราคาถูกที่สุดเนี่ย คือ คือ เป็นรุ่นล่างสุด ส่วนราคาที่แพงที่สุดก็คือรุ่นท็อป นะครับ ดูดูตามรูปที่ขึ้นให้เลย คือจากราคาด้านบนเนี้ยเราจะเห็นว่าที่ถูกที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่รุ่นรุ่นล่างสุดของ Nissan March แล้วก็ อ่า Mitsubishi Mirage อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น ซึ่งตรงจุดเนี้ยผมเดา เดาเลยเดาได้เลยว่าไม่มีทางที่ราคาของ Toyota Yaris Eco Car หรือว่า Toyota Yaris สองพันสิบสาม ที่กำลังจะเปิดตัวในบ้านเราคันนี้ จะจะมาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น หรือถูกกว่านี้ไม่มีทาง เพราะว่า ผมเดาว่าราคาเริ่มต้นในรุ่นล่างสุดของ อ่า Toyota Yaris Eco Car คันนี้ น่าจะอยู่ที่ มากกว่า สี่แสนห้าหมื่น บาท เป็นต้นไป หรือหรืออาจจะมีอีกกรณีหนึ่งคือทาง Toyota เนี่ยต้องการลงมาเล่น ในสงครามราคากับยี่ห้ออื่นคืออาจจะตัดออปชันอะไรบางอย่าง เพื่อให้ราคา อาจจะลงมามากกว่านี้ นิดหน่อยแต่อย่างน้อยเนี่ยผมว่าไม่มีทางที่จะต่ำไปกว่า สี่แสนสองหมื่น บาทอย่างแน่นอน อันนี้คือ ราคารุ่นอ่ารุ่นล่างสุดของ ยาริสที่ที่จะมาเปิดตัวในบ้านเราเนี่ยไม่มีทาง คิดว่าน่าจะไม่มีทางต่ำกว่า สี่แสนสองหมื่น บาท ต่อไปมาดูในส่วนของ อ่าราคาสูงที่สุดในกลุ่ม Eco Car นะครับจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งราคาเนี้ยเป็นราคารุ่นท็อปของ อ่านิสสันอเมร่า แล้วแต่ด้วยความที่หลายฝ่ายเนี่ยต่างมองว่า Toyota Yaris Eco Car คันนี้ น่าจะออกมาเป็น รถที่แบบ อ่าระดับพรีเมียมที่สุดในกลุ่ม ทั้งในเรื่องของขนาดที่ใหญ่ที่สุด อันนี้คือวงเล็บไว้เลยว่าเป็นรองแค่นิสสันอเมร่า สี่ประตู แล้วก็อีกกรณีนึงคือวัสดุ ที่ มีข่าวแว่วๆมานะครับว่าน่าจะ ดีที่สุดหรือเปล่านี่ ต้องรอดูกัน แล้วก็ เรื่องช่วงล่างที่เขาว่ากันว่า Toyota เซ็ตมาได้ แน่นหนึบเกาะถนน ได้ดี ไม่แพ้ Suzuki Swift เลย ดังนั้นเนี่ยผมว่าราคาของรุ่นท็อป Toyota Yaris Eco Car เนี้ย น่าจะ ไปแตะที่ระดับ หกแสน บาทขึ้นไปอย่างแน่นอน แต่ว่าผู้ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยไม่ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับสำหรับ เรื่องราคาที่ที่มันอาจจะ แพง ไปกว่า ยี่ห้ออื่นๆ ในกลุ่ม Eco Car นิดหน่อย เนี่ยเพราะว่า Toyota เนี่ยขึ้นชื่อว่า Toyota เนี่ย เขาจะมีการซอยรุ่นยิบย่อยมาให้เลือกตามน้ำหนักกระเป๋าของผู้บริโภคอย่างเราแน่นอน อ้างอิงจาก Vios สองพันสิบสาม ที่เปิดตัวประมาณนั้นเลย คือ จะมีรุ่นยิบย่อยหลายระดับราคา แต่คืออาจจะปรับ ระดับราคาลงมาสักประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือ จากการคาดเดาของผมนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่ายืนยัน คือแน่นอนว่า คงจะมีหลายคนที่ไม่เห็นด้วย และก็เห็นด้วยกับ กับบทวิเคราะห์เนี้ยของผม เพราะว่า ต่างคนต่างก็ มีความคิดมีความเชื่อของตัวเอง คือผมจะบอกว่า ไอ การวิเคราะห์เนี่ยคือความคิดของผม ที่ที่นำมาผสมผสานไว้กับ ข่าวสารข้อมูล แล้วก็ความคิดเห็นของชาวเน็ต เท่านั้นเอง ผมออกตัวก่อนเลยว่าตัวผมเนี่ยไม่ใช่กูรูเรื่องรถเลยด้วยซ้ำนะครับ ไม่ไม่ได้มีความรู้เรื่องรถอะไรเท่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดบทวิเคราะห์เนี่ย บทวิเคราะห์ราคาเนี่ยมันมันผิดพลาด อะไรยังไงเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คือตัวผมก็แค่ อยากให้ทุกท่านเนี่ย อ่าเสพบทความเนี้ย ด้วยด้วยประโยคที่ว่าไว้อ่าฟังหูไว้หูดีกว่า เอาไว้เป็นแค่แนวทาง เอาไว้เป็นแค่ความคาดหวัง ในระหว่างรอรถคันนี้จะดีกว่า เพราะว่า ราคาจริงจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราได้รู้กันแน่ในวันเปิดตัวเนี่ย จากข่าวที่ออกมาก็เนี่ยอย่างที่ผมเคย เขียนไปก็คือ อ่าช่วง อ่าเดือนมิถุนายนถึง อ่าสิงหา ปีนี้ ไม่ไม่น่าจะคลาดเคลื่อนไปจากนี้แล้วแหละครับ โอเค งั้นก็ขอจบบทวิเคราะห์ ราคา Toyota Yaris Eco Car หรือ Toyota Yaris สองพันสิบสาม ไว้ไว้แต่เพียงเท่านี้ ส่วนใครที่อ่า อยาก อ่านเอา เป็นตัวหนังสือก็ เดี๋ยว ดูที่อ่า รายละเอียดของคลิปนี้เลย ผมจะ ลง ลิงก์ บทความนี้ให้ได้เอาไปอ่านกัน นะครับ งั้นก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อ่า สวัสดีครับ